เนี่ยกล้องจับหน่อยได้ไหมครับเอากล้องสามเนาะ อ่านี่ครับพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์ ไทยโพสต์เช้าวันนี้เล็งงัดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองฟันม็อบครับ นะฮะ อันนี้ก็นายกรัฐมนตรีห่วงความรุนแรงขยายตัวลั่นบังคับใช้กฎหมายทุกมาตรา นะครับ บ้านเมืองเราพอไม่มีการชุมนุมก็สงบเรียบร้อยดีครับใช่ไหมเรียบร้อยดีไหมเรียบร้อยดีบรรยากาศการค้าการขายคนละครึ่งก็ทำให้การจับจ่ายใช้สอยก็ดีขึ้น ธุรกิจร้านค้าที่พึ่งพาอาศัยคนไทยเนี่ย ตอนนี้จะบอกว่าไม่มีปัญหาเลยก็ว่าได้นะ นะครับไอ้ขายได้น้อยลงนั้นมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับตามเงินในกระเป๋าของลูกค้าแต่ว่าทุกคนสามารถเปิดร้านขายได้กันตามปกติทุกร้าน ยิ่งมีโครงการคนละครึ่งมากระตุ้นด้วยและกำลังจะมีเฟสที่สองด้วย อันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยให้กับคุณผู้ชมนะครับ การท่องเที่ยวก็ดีครับหยุดยาวพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้สี่วันต่อเนื่องกันหลายคนไปอยู่ตามที่ท่องเที่ยวโพสต์แชร์กันในโลกออนไลน์มีความสุข นะครับมีความสุขแต่พอย้อนกลับไปเมื่อสองวันก่อนเห็นการชุมนุมที่หน้ารัฐสภากระทบกระทั่งกันยิงกันแล้วครับ ยิงกันแล้วใช้อาวุธปืนยิงเจ็บกันแล้ว นะครับแล้วก็มาที่สี่แยกราชประสงค์นะครับ เอาสีมาสาดเอาน้ำมาสาดเอาสเปรย์มาฉีดมาพ่นข้อความ ประท้วงไล่รัฐบาลนั้นพอเข้าใจได้ว่าไม่ชอบกันก็ไล่กันก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าที่เกินเลยไปถึงการใช้ถ้อยคำวาจาการปราศัยบนเวที ที่จาบจ้วงต่อสถาบันเบื้องสูง แล้วก็ไปฉีดพ่นไว้ตามกำแพงตามเสารถไฟฟ้าทางด่วนเสาสะพานลอย ด้วยข้อความอันหยาบคาย เข้าข่ายที่หนังสือพิมพ์พาดหัวข่าวเนี่ยมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย ดูหมิ่นอาฆาตมาตร้าย นะครับก็ต้องบอกว่านายกก็คงได้ยินเสียงประชาชนเหมือนกันนะว่ารู้สึกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นไม่ได้เข้มแข็งไม่ได้เข้มงวดเท่าที่ควร แถมยังถูกกล่าวหาว่ามีอุปกรณ์เสพยาเสพติดทิ้งไว้ในรถตู้ซะอีกตอนที่หน้ารัฐสภาก็เสียหายกันไปใหญ่จริงเท็จยังไงก็ต้องสอบกัน นะครับทีนี้มันทำให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเสมือนหนึ่งว่ากฎหมายไม่บังคับใช้หรือบังคับใช้ไม่ได้ ที่สุดเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีออกแถลงการยืนยันว่าจะใช้กฎหมายทุกมาตรากับทุกการกระทำความผิด